สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับวิวนะครับวันนี้เราก็จะมาเล่าเรื่องผีก็เป็นครั้งแรกที่เจอผีในชีวิตก็คือวันนั้นใช่ไหมผมเลิกเรียนตอนอนุบาลหนึ่ง แล้วทีเนี้ยเพื่อนมันไปเล่นบ้านยายมัน แล้วผมอ่ะเกิดอาการหิวน้ำแล้วผมไม่กล้าขอ ยายมันกินใช่ไหมแล้วทีนี้ผมเลย ไปบ้านอาเพราะมันอยู่ใกล้ๆกันแบบประมาณ20เมตรอ่ะแล้วทีนี้ผมเลยเดินไปใช่ไหมแล้วทีนี้ อยู่ๆอาก็เดินออกมาจากบ้านเลยแล้วผมกับเพื่อนก็ไปจอดรถจักรยานไว้ข้างบ้านแก แล้วทีเนี้ย ผมก็เลย พากันเดินเข้าไปแบบงงๆว่าอากูเป็นไรวะเดินไปไหนแล้วทีนี้ ปั่นจักรยานไปไหน แล้วแบบคือผมก็เดินเข้าไปใช่ไหมกับเพื่อนเพื่อนรอหน้าประตูพอผมเดินไปได้ครึ่งทางอ่ะ แล้วทีนี้คือแบบ มีเสียงคนร้องไห้มาจากบนบ้านเว้ยแบบไม่มีสาเหตุด้วยอะ คือผมก็ไม่สงสัยแล้วนะเพราะตอนเด็กอ่ะมันก็ไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้ว แล้วพอสักพักผมก็เริ่มเอะใจผมก็เลยเดินออกมากับเพื่อนทั้ง3คน และทีนี้ผมก็เลยเห็นหน้าต่างมันเปิดใช่ไหมผมเลยสงสัยว่ามีใครแกล้งเราหรือเปล่าอะไรงี้แล้วก็เลยไปปากหมาใส่เขาไงก็เลยแบบว่า แน่จริงก็ออกมาดิไม่ออกมาเดี๋ยวก็เอาก้อนหินโยนใส่เลย แล้วทีนี้แม่งก็ออกมาจริงๆเว้ยคือแบบ มาแต่ หัวปลอมอะหัวปลอมที่เขาใส่ผมอะแล้วจะมีลูกตาใช่ไหม แล้วแบบมีผมมาด้วยก็คือแบบ มันเป็นวิกของป้าที่แกเคยเรียนทำผมอะแล้วทีนี้คือผมแบบสตันไง เฮ้ย แล้วทีเนี้ยมันไป แบบเนี้ย แบบมันไปหลบหลังกำแพงใช่ไหมแล้วมันก็โผล่หน้าต่างหลบหลังกำแพงแล้วโผล่หน้าต่าง หลบหลังกำแพงแล้วก็โผล่หน้าต่างแบบประมาณ 3-4 รอบอะแล้วทีเนี้ยผมก็เลยแบบ เฮ้ย ไม่ใช่ละจับจักรยานได้ปั่นออกมาเลยสับเกียร์หมากับเพื่อนเลยแล้วทีเนี้ยแบบ ก็ตอนเด็กเนาะมันก็ไม่กลัวเท่าไหร่แต่พอ มีคนเยอะๆขึ้นไปบนบ้านแกใช่ไหมเราก็เลย กล้าขึ้นไปแล้วทีนี้ก็เห็นหัวนั่นอะวางอยู่ในตู้แล้วก็มีกระจกปิดอยู่แล้วผมก็สงสัยว่ามันออกมาได้ยังไง ว่าแบบ มันมีกระจกนะมันก็ หายตัวออกมาหรือเปล่าเราก็ไม่รู้แล้วทีนี้ พอหลังจากวันนั้นก็มีโอกาสครั้งหนึ่งได้ขึ้นไปบนบ้านอาอีกรอบกับอาอีกคนหนึ่งเป็นผู้หญิงแกพาไปจัดบนบ้านใช่ไหมก็เป็นหัววิกอะแบบ หัววิกวางอยู่ในตู้กระจกนั่นแหละที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่เนี่ย คือแบบ เวลาเราเดินอะมันรู้สึกว่าเหมือนจะมีคนมองตามมองไปมองไป พอเราเดินไปทางซ้ายมันก็มองพอเราเดินไปทางขวามันก็มอง แล้วทีนี้ หลังจากวันนั้นผมก็ไม่เคยไปบ้าน ขึ้นไปบนบ้านอาอีกเลยตั้งแต่อาผู้หญิงพาไปจัดบ้านเสร็จ แล้วก็ อันนี้ก็ไม่ถือว่าได้เคยขึ้นไปนะ ขึ้นไปแต่ขึ้นไปสุดแบบ แกแบบเสนอไง เห็นเราทุบปูนใช่ไหมเห็นเราใช้ค้อนอันเล็กๆทุบอะแล้วแกรู้ว่า วิวเองไปเอาค้อนปอนบนบ้านอามาก็ได้ แล้วผมก็คือขึ้นไปไง แล้วผมลืมอะว่ามีหัวนั้นอยู่ข้างบนอะตอนผมมหนึ่งมั้ง แล้วพอผมขึ้นไปใช่ไหมแวบแรก เอ้าไอ้เหี้ยเปลี่ยนไปว่ะ อากูแม่งสุดว่ะ เอาแว่นมาให้ใส่แม่งโคตรเท่เลย แต่ก็ไม่ได้อยากเจอนะ ก็ แค่ว่าเท่เฉยๆแบบ สุดจริง อากูแบบเอาแว่นมาใส่อะโคตรเท่อะใส่เงี้ยไอ้เหี้ยแว่นอยู่ไหน <laughs> ไม่ได้เอามาด้วย ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็อาจจะไม่น่ากลัวคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็กดไลค์ Subscribe ให้ด้วยนะครับ ถ้าชอบ เรื่องราวแบบนี้ก็ จะ หามาเล่าให้เพิ่ม แต่ก็ใครสนใจจะมาเล่าให้ฟังก็ ทักแชทมานะครับ เดี๋ยว เราจะอัดวิดีโอ เอาไปลงในช่องให้ก็ เสื้อนี้ก็ทำไมทุกคนสงสัยทำไมต้องใส่เสื้อนี้ก็แบบว่าเราเพิ่งไปทำคลิป เสร็จกับไอเจมอะแล้วทีนี้เราก็ไม่ได้ไปเปลี่ยนไม่ได้อาบน้ำใช่ไหมเราก็มาถ่ายคลิปก่อนกลัวลงไม่ทันตอน4 ทุ่มครึ่ง แล้ว ก็เลยใส่ชุดนี้แหละ ก็สำหรับคลิปนี้มีอะไรมากครับ ชอบกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ